สวัสดีครับ ก็จะเป็นคู่มือนะครับในการใช้งานเจ้าตัว FOBASE HW สิบหก นะครับ ในส่วนของแอปนะครับแอปเราจะใช้แอปชื่อว่า Wear Fit Pro ตัวนี้นะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ลงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดเข้าไป นะครับ เปิดเข้าไปครั้งแรกนะครับจะหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าก็กดตกลงไปนะครับ กด Jump over เพื่อ skip ไปนะครับ ในส่วนของการล็อกอินเนี่ย ถ้าเรามียังไม่มี Account นะครับ ก็ให้สมัครให้เรียบร้อย แต่ถ้าเรามี Google Account แล้วนะครับ กดที่ตัว G ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเชื่อมต่อกับ Google Account ให้อัตโนมัตินะครับ โอเค จากนั้นพอเชื่อมต่อเสร็จนะครับ ก็อนุญาตให้การเข้าถึงต่างๆกับแอปนะครับ ก็ กด ตกลงให้เรียบร้อยทุกอย่างเลยนะครับ allow ให้ครบ นะครับ กดไล่ตามมันไปนะครับอ่า เปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของแอปเราก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนในการเชื่อมต่อนะฮะ ก็คือ นี่นะครับ ที่ตัวนาฬิกานะครับ เราสามารถปัดซ้ายนะครับ ปัด ปัด ไปทางด้านซ้ายนะครับ แล้วกดที่ click the scan code link นะครับ กดเข้าไป นะครับ มันจะได้ คิว อาร์ code ออกมานะครับ ในส่วนของ คิว อาร์ code แล้วทำไงต่อนะครับ ในส่วน ใช้กดทำการสแกนเอานะครับ กดสแกนที่นี่ครับ นี่ นะครับ แล้วสแกนโค้ดตัวนี้นะครับ ก็มือถือก็จะทำการเชื่อมต่อกับตัวนาฬิกาให้นะครับ อ่าเชื่อมเสร็จแล้ว Pair Successful กดตกลงไปนะครับ อ่าเป็นอันว่าเราต่อ กับนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาถูกต้องหกโมงห้าสิบสองนาที นะครับ อ่าทีนี้เราทำอะไรกับ ได้บ้างนะครับ เราที่แอปนะครับ เราสามารถที่จะเลือกเปลี่ยน wallpaper เอ่อเปลี่ยนหมายถึงส่วนของ Watchface นะครับมาที่ ในส่วนของตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ลองเลือกดู นะครับ มันก็มีให้เราดาวน์โหลดได้เยอะแยะเลยนะครับ ชอบอันไหนก็เลือกเอา นะครับ สมมุติ ผมจะเปลี่ยนหน้า Watchface เป็นหน้าขาวอันนี้นะครับ ก็กดเลือกเข้าไป นะครับ อ่า กดดาวน์โหลดแล้วกด install ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะอัปโหลดจากนี่ไปที่นาฬิกาให้นะครับ รอสักพักหนึ่ง อ่า นี่ครับ เราอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน Watchface ตัวใหม่ เรียบร้อยแล้วนะครับ การเล่นบนแอปคร่าวๆก็มีประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของการตั้งการแจ้งเตือนข้อความเข้านะครับ ไปที่ในส่วนของ notification นะครับ อ่าเลือกเปิด notification นะครับ เลือก notification access ให้กับแอป Wear Fit Pro ด้วยนะครับ เพื่อให้มันสามารถเปิด notification ได้นะครับ แล้วก็เลือก enable อีกครั้งหนึ่งแล้วเลือกแอปที่ต้องการแจ้งเตือนอ่ะผมอยากแจ้ง ไลน์ นะครับ ก็เลือก ไลน์ ไป นะครับ อ่าส่วนถัดไป นะครับ ในส่วนของถ้าเราต้องการใช้โทรศัพท์นะครับ ในการใช้โทรศัพท์เราต้อง set up เพิ่มนะครับ เราปัดหน้าจอลงมาแบบนี้นะครับ แล้วเลือกฝั่งซ้ายบนให้มันเป็นสีฟ้านะครับ ทีนี้ทำยังไงต่อที่มือถือของเรานะครับ ไปที่หน้า setting นะครับ ไปที่ในส่วนของ Bluetooth นะครับ อ่า จะมีชื่อว่า Watch Call ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกต่อไปที่ Watch Call ไปนะครับ อ่า ต่อเสร็จตกลงเข้าไปดู นะครับ อ่า เช็ค ว่า Call Audio ขึ้น ในส่วนของ Media Audio นะครับ ถ้าไม่ต้องการให้มัน ตัวลำโพงเนี่ยเล่นเพลงนะครับ ก็ติ๊กออกไป แต่ต้องการให้มัน ตัวลำโพงของตัวนาฬิกาเล่นเพลงได้นะครับ ก็ติ๊กให้มันเปิดขึ้นมานะครับ ทีนี้ในการโทรนะครับ ก็ตัวแอปเนี่ย เราสามารถเพิ่มรายชื่อผู้ติดต่อได้จากในแอปเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อน ไปดูในส่วนของโฟนนะครับ มันจะยังไม่มีผู้ติดต่อนะครับ เราจะเพิ่มผู้ติดต่อได้ไงไปที่แอปนะครับ ในแอปนะครับ ส่วนของ frequent contact นะครับ frequent contact นี่นะฮะกดเข้าไปนะครับ กด add to นะครับ แล้วเลือกคนที่ต้องการจะเพิ่มผู้ชื่อผู้ติดต่อนะครับ อย่างสมมุติ อ่า อันนี้เป็นเพื่อนผมนะครับ add เสร็จกดปุ่ม synchronize นะครับ นี่ครับ ชื่อผู้ติดต่อก็จะขึ้นมาแล้ว นะฮะ ก็สามารถกดโทรได้เลยจากตรงนี้ นะครับ นี่มันก็จะมาขึ้น สามารถโทรออกได้เลย นะครับ การใช้งานอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ สามารถ setting ค่าพวก การลุกนั่งนะครับ แจ้งให้ขยับตัว ก็คืออันนี้ sedentary reminder นะครับ อันนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของแจ้งเตือนดื่มน้ำ นะครับ ก็เสร็จตรงนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าต้องการให้ตัวนาฬิกาเนี่ย วัดอัตราการเต้นหัวใจตลอดทั้งวันนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาเลือกที่ตรงนี้ครับ Health Data Measurement นะครับ แล้วเลือกเปิดไว้ มันก็จะวัดอัตราการเต้นหัวใจให้เราทุกชั่วโมงเลยนะครับ ในส่วนของแอปก็ไม่อ่าในส่วนของ Weather Push นะครับ ก็คือถ้าต้องการให้มัน รายงานสภาพอากาศนะครับก็เปิดด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูในแอปได้ นะครับ ประมาณนี้ที่แอปนะครับ ลองเล่นดู ในส่วนนาฬิกาทำอะไรได้บ้างนะครับ ในส่วนของ นาฬิกานะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ <coughs> อันนี้นะครับไปกลับไปที่หน้าหลักเราก่อน หน้าหลักเราเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือหน้าหลักของเรา นะครับ การจะเข้าใช้แอปนะครับ กดหนึ่งครั้ง นะครับ ที่เม็ดมะยม กดตรงนี้จะเป็นแอปแบบนี้นะครับ แอปเป็นรังผึ้งขึ้นมา ซึ่งมันจริงๆ ใช้งานจริงๆ มันดูค่อนข้างยากว่ามันหมายถึงอะไรเราไม่รู้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนโหมดการแสดงผลได้นะครับ โดยการกดสองครั้งที่เม็ดมะยมนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นโหมดเป็น Dynamic List มาแทนนะครับ ทำให้เราแบบอ่านเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่าแต่ละโหมดเนี่ยมันคืออะไรนะครับ หรือโหมดที่สวยกว่านี้ ดับเบิลคลิกอีกครั้งหนึ่ง นะครับ จะเรียกว่าโหมดเป็น กริดแบบหกแอปนะครับ โหมดอันนี้สวยมากนะฮะ การเลื่อนนะครับ เราใช้มือเลื่อนก็ได้ นิ้วเลื่อนที่หน้าจอนะครับ หรือหมุนเม็ดมะยมเอานะครับ เข้าโหมดไหน ใช้งานโหมดไหน นะครับ อ่าอย่างจะไปเล่นเล่นเพลงก็ได้นะครับ แล้วก็ ดูข้อความ ได้หมดเลยนะครับ จะใช้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนถัดไปจะให้ดูก็คือการ setting นะครับ เราหน้าหลักเราเลือกลงมานะครับ setting เราสามารถ setting ได้แทบทั้งหมดเลยนะครับ ที่ตัวนาฬิกา อย่างเช่นในส่วนของการปรับลดแสงนะครับ ก็ทำได้ นะครับ เวลาปิดหน้าจอนะครับ สมมุติถ้ามันตั้งไว้เจ็ดวิมันช้าไปหรือเร็วไปเราปรับได้ ได้สูงต่ำสุดสามวิ สูงสุดสิบห้าวินะครับ หน้าจอถึงจะดับ นะครับ ในส่วนนี้ยกมือขึ้นเพื่อทำให้หน้าจอติดนะครับ ก็คือสำหรับการใช้การพลิกหน้าจอ พลิกข้อมือแล้วหน้าจอจะติดนะครับ ก็คลิกเปิดไว้นะครับ เสียงนะครับ เสียงของลำโพงเรามาปรับได้ถ้ามันดังไปนะครับ ซึ่งมันดังมากอยู่แล้วนะครับ จริงๆใช้แค่สอง ระดับหนึ่งระดับสองมันถือว่าก็ ดังมากนะฮะ ลองลองทดสอบลองเล่นดูเองนะครับ ส่วนอื่นๆอ่ะตั้งค่าภาษานะครับ ถ้าไม่ชอบภาษาไทยตั้งภาษาอื่นได้ครับ เข้ามาที่ตัวเลือกภาษานะครับ แล้วก็ใช้การเลื่อนเอา ใช้นิ้วเลื่อนก็ได้ หรือใช้เม็ดมะยมเอา เม็ดมะยมจะเลื่อนง่ายกว่า ก็เลื่อนไป อย่างเช่นอยากใช้ภาษาอังกฤษแทนอ่ะ เลือกภาษาอังกฤษครับ มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษละ นะครับ ง่ายๆแค่นี้เอง ส่วนถ้าเราเล่นไปเล่นไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนาฬิกามันเพี้ยนมันอะไรนะครับ เลือกที่ Restore Factory นะครับ หรือว่าคืนค่าโรงงานนั่นเองนะครับ กดไปปุ๊บมันก็จะทำการ Restore ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนการใช้งานอื่นๆไม่มีอะไรกันนะครับ ลองใช้งานดูนะครับ ถ้าติดขัดปัญหาประการใดนะครับ inbox มาทางที่ HappyFriday ได้เลยครับ ขอบคุณครับ